สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สำหรับคลิปนี้ครับมาพอๆไอ้โจครับ
น้องส้มคนเดิมจ้า
น้องส้มคนเดิมมาอีกแล้วครับผมช่วงนี้ก็สิพอกันดูๆจักหน่อยครับอย่างที่บอกแล้วครับมันช่วงปิดเทอมในหลายเนาะ
จ้ะ
ก็สิมีน้องส้มนะครับมาซอยเป็นตากล้องแล้วก็ซอยเฮ็ดเมนูนำกันครับสำหรับมื้อนี้เฮาสิมีเมนูอหย่างอีหลานนำเสนอให้ท่านผู้ชมฟังเลย
ก้อยไข่มดแดงจ้า
นี่ก้อยไข่มดแดงเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเนาะ นี่เมนูก้อยไข่มดแดงทางอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าอาหารชั้นสูงครับผม <laughs> ผ่านไปสำหรับยังช่องผมนี่ก็เฮ็ดมาหลายหลายรอบแล้วล่ะแต่ว่ามันก็เป็นอาหารที่ว่าปีนึงมีครั้งเดียวครับผมคนอีสานบ้านเฮานี่จะอยู่เขตแบบติดไร่ติดเขาจังซี่ครับข้างหลังนี่เป็นเขาเลยครับถ้าสิไปหากินนี่ก็คือหาได้ปีละครั้งครับผมมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีครับผมเนาะอีหลาสิได้มาเฮ็ดเมนูนี้ท่านผู้ชมสู่เบิ่งสู่กินนำกันครับผมมาบ่เสียเวลาครับผมมาลุยกันเลยครับนี่ไข่มดแดง จัดลงไปเลยเดี๋ยวเทลงไปเลยเนาะ นี่ครับ มาก้อยแซ่บๆเลยท่านผู้ชม ปีนี้ก็ทันได้กินจักเทื่อดอกอีหลาได้กินยังอีแม่เฮ็ดให้กินยัง
ยังจ้ะ
โอ้ถือว่าอันนี้ก็เป็นรอบแรกครับครั้งแรกเนาะ มาเดี๋ยวมาเริ่มก้อยกันเลยครับตอนนี้ก็ไข่มดแดงลงแล้วอีหลาเติมเครื่องปรุงเลยเดี๋ยวมาใส่กันเติมครับผมเนาะ
โอเค
ตามความชอบ
แล้วใส่ข้าวคั่วก่อนกันละกัน
อ้าวจัดไป น้ำมีอันนี้เว้ยน้ำมีพริก ใส่ไปเลย
ช้อน
กะเอาตามใจชอบครับผมเพราะว่าเฮ็ดกินกันสองคนเนาะ ถ้าท่านผู้ชมอยากเฮ็ดลองไปเฮ็ดกินตามก็ลองเบิ่งครับนี่ผมมีพริกเกาหลีพร้อมเฮาสิลองใส่เบิ่ง เพราะพริกตัวนี้สิบ่เผ็ดครับผมสิหอม เฮ็ดแปลกๆไป <laughs> ขามันสิออกมาดีเนาะขาออกมาแซ่บ มาลองเฮ็ดลองชิมกันเบิ่ง
ผงนัว
ผงนัวโอ้จัดไปเลยครับ น้องส้มนี่เพิ่นก็สิมีพื้นฐานการเฮ็ดกับข้าวแหน่อยู่เด้เพราะว่าเพิ่นซอยแม่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวซุมื้อครับผมซอยอายุเฮ็ด
เป็นลูกมือให้แม่
เป็นลูกมือให้แม่อยู่ ระวังมันเด่นสายตาอีหลายไอ้มดแดงน่ะ น้ำปลาครับ นัวๆจักหน่อย มา นัวๆค่อยใส่เพิ่มแต่ว่าสินัวเลิกก็ค่อยว่ากันไป
ต่อไปพริกผง
โอ้พริกผง
ใส่อีกจักหน่อยนึง
ใส่จักหน่อย หอมเนาะข้าวคั่วบ้านเฮานี่เนาะ ปาด คือเป็นแต่แซ่บในการเถอะวะ <laughs> คมยังเด้อ
กิน
เด้อยังน้ำปลาแดงได้ใส่
แม่น
เมื่อกี้ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึงแล้วโอ้สิบ่แม่นพลาดหรอเฮา เดี๋ยวไปจังหน่อยเนาะ โอ้ <laughs> บ่หน่อยแล้วทีนี้ <laughs> ลวงจังหน่อยแล้วทีนี้ เดี๋ยวมาคลุกเคล้าหน่อยนึงอีหลาวผักมาใส่เลย นี่
ใส่บักนาวก่อนกันแล้วกัน
เว้ยถ้ามันบีบมะนาวอยู่เอามะนาวมาบีบใส่มาเกือบพลาด นี่นะครับเห็นเมนูกันซอยกันสองคนผมลักษณะที่เป็นลักษณะนี้จังหน่อยเด้อ ที่เรามักรสประมาณไหน
มักประมาณแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆ
อ๋อเปรี้ยวๆหวานๆไปเอาน้ำตาลมาเร็ว
<laughs>
<laughs> น้ำตาลมาใส่ไหม มีบ่น้ำตาล
นี่เด้ต้นอ้อย
อ๋อบีบน้อยๆใส่เหรอ จะดีนะ มาสูตรนี้เขาสิใส่
หัวหอม
หัวหอมแล้วก็นี่ครับผม หมกม่วงพร้อมม่วงเป็นหมกม่วงอกหล่องทุกคน ต้นหอมผักชี ว้าแต่ซ้ำนี่ก็เครื่องจัดเต็มแล้วนี่ ล้นถาดแท้ละ ครับ หัวหอม โรยไปเพื่อความสวยงาม กินน้ำแน่ก็ได้
ความแซ่บ
ความแซ่บพร้อม
กลมกล่อม
ไปต่อมาคลุกเคล้านะเดี๋ยวนะคลุกเคล้า
โอเคเดี๋ยวเตรียมข้าวรอ
เตรียมข้าวรอ รู้สึกว่าสิหิวกันแล้วครับ ก้อยไข่มดแดงอาหารชั้นสูงของคนอีสาน คนในเมืองนี่สิหากินยากอยู่เด้อครับเด้อ ถ้าว่าบ่แบบนำเข้าเนาะ ถ้าบ้านเฮาฮะ
โลละ500พู้น
โลละ500เฉพาะอยู่บ้านเฮาเลยครับบ้านผมนี่ก็โลละ500ครับขีดนึงก็ได้50 บาท
50
แดงดีสีไม่ตกนะครับ แล้วมื้อนี้น้องส้มสิกินผักให้เบิ่งได้หลายเลยเนาะอีหล่าเนาะ
ผักอยู่ในนี้นะ
<laughs> เอาได้นี่วะตักสดเอาเลยแล้ว วะนี่แดงดีเป็นตาแซ่บ อาจสิหอมพริกไอ้โคชูจังน่ะเล็กจังน้อยอยู่อีหล่าเด้อแต่ว่าก็บ่เผ็ดปานใดดอกเพราะน้องส้มกินเผ็ดบ่ค่อยได้ครับกำลังฝึกให้น้องกินเผ็ดอยู่ โอเค น่ากินมาก ผักเขาจะมีหยังผักอิหยังเนี่ยอีหล่ะรู้จักผักบ่สินี่
มีบักเขือเปราะ
อะไรอีก
แล้วก็หัวหอมแดง
หอมแดง
ผักสลัดแล้วก็ผักกระโดนได้ล่ะนี่
โอ้ผักกระโดน
แล้วก็ผักหยังผักติ้วส้มๆแม่นบ่
ผักติ้วส้มๆ แม่น ผักติ้วครับผม
เอามาเมี่ยงกินกับอันไข่มดแดง
โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วนี่ครับมะม่วงที่เฮ็ดสับมาเหลือเครื่องหน่วยเอาไว้หั่น บักเขือนี่แนะนำไปแล้วบ่
แม่น
ไปเหลือแต่แซ่บครับผมเดี๋ยวมากินนำกันเลยครับทุกคน
ตอนนี้เมนูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
โอเคครับผมเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมท่านใดที่มีกับข้าวกับปลาก็หามาเตรียมมาเสิร์ฟมาแซ่บกันเลยไปลุยละหิวแล้วนี่วันนี้เขามี
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ติ๊บใหญ่ๆ
เต็มใหญ่ๆเลยทุกคนมาลุยนำกันเอาจกเอา กินก้อยไข่มดแดงนี่ ขาดบ่ได้ครับผมข้าวเหนียวครับผมแล้วก็ผักห่อแซ่บๆเนาะอ่ะเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ นี่สดเอาเด้อนี่แหละเนาะบักหลายนึงสองคนช่วยกันกิน
แม่น
แซ่บๆไปนำกันครับ
อือหือ
ไข่เป็นไง รสชาติไข่มดแดง
มันจะแตกในปาก
แบบออกมามันๆหวานๆเนาะทุกคน
แม่น
แต่ที่เขากินกับพวกหอมแดงเข้ากันมากเลยล่ะมันน่ากินเป็นหัวหนึ่ง แล้วก็ ไข่กลมกล่อมดีครับผมรสชาตินัว ขาดเปรี้ยวบ่ได้เลยเปรี้ยวนี่ขาดตกบ่ได้แต่ว่าเขามี
บักม่วง
มาบักม่วงมาซอยก็คือสามารถกินแล้วมันสิแซ่บ พริกโคชูจังกับน้ำปลาแดก
นัว
<laughs> ว่าเข้ากันเสย สงสัยอยู่ไอ้คำหนึ่งกัน
หอมหวาน
ใส่หอมมันสิหวานครับ
อื้อหือยำพริกบักม่วง
<laughs> สมเป็ดเลยเนาะ ปิ้งก็เลยกินแค่แรกพร้อมกันนะครับ กับน้องผมกับ ทุกคนนี่ล่ะ เลยคืออยากก็ลองไป สอหาเนาะถ้าอยู่ในเมืองต้องซื้อเอาครับ ขนาดอยู่บ้านนอกก็ต้องซื้อเอาขึ้น
มันต้องไปหานำทั้งเขาทั้งนู้นทั้งนี้
ต้องขึ้นเขาครับ เนี่ยเป็นพร้อมเด้
เขาเอาหยังเนี่ย
บางคนก็เอาแบบถัง สมมือแต่ก่อนนี่คือสิเอาถังใส่ น้ำไปแล้วก็เอาสวิงใส่ไม้สาวมาแง่ๆแล้วก็มาขวมใส่ในถังน้ำแต่ทุกมื้อนี้มันเปลี่ยนไปหน่อยนึงครับ ก็คือเอาสะดวกขึ้นคนไปคิดค้นวิธีการเอาแบบง่ายขึ้นคือเอาแป้งอะแป้งแบบสิงคโปร์แป้งมันๆแบบมันมึนๆอะ ทาแบบน้ำถังน้ำ ขอบไอ้ถังไว้เวลาเราแง่ๆมาแล้วก็เทลงมันก็สิมึนๆมันก็หนีไปไสบ่ได้
อ๋อ หลาเห็นแต่เขาเฮ็ดแบบนี้กัน
แต่สมัยก่อนที่ดีก็คือใส่สวิง
อื้อหือแตกปอแปะปอแปะ
แต่มัน แต่บ่แปลเลย จะหาง่าย เมื่อหากินยากครับ ของป่าทุกอย่างแพงหมด
ผักสาบ ก็มี
ช่วงนี้ผักสาบออก กินได้น้อยมัน ยอดบ่ได้ทันได้กินปีนี้
ส่วนมากแม่จะ มักกินแต่หน่วย
เฮ็ดกินกับน้ำพริกเนาะกินกับป่น
แม่น คันหายอดมันก็เอามาไว้ท่าดอง
ลอง แต่แซ่บแล้วมีแต่ลวกกับกินกับป่นนะครับแซ่บ หวาน
มื้อนี้หิวข้าวแรง
ผมขอแห้งกินหลายๆเด้อ เดี๋ยวกินข้าวแห้งท่านผู้ชมเบิ่งออกเด้อนั่งกินงำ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  พริกกาหลายครับบ้านผม
เขาว่าคันให้อีการ้องนี่สิมีคนตาย
เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลของบางจะ ผู้เฒ่าทางบ้านเฮาเนาะเพิ่นบอกเพิ่นสอนมาจังซี่ครับแต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าเป็น 100% ดอก แต่ว่าในบ้านเฮาก็มีคนตายคนหนึ่งในมื้อนี้เนาะ
แม่น
ยายหยังบ่
เป็นพี่น้องกับเรานี่แหละแม่บอก จำจักก่อน
ใส่จำบ่ เดี๋ยวสิกินผักให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
กินแล้ว
นี่ฝึกกินผักนำ หัดกินหวานดีตัว
แม่นบ่
ผักหวาน
หึผักหวาน
ทั้งหวานทั้งเผ็ดปัน
หวานอีหลี
หัดกินด้วย ผักมีประโยชน์ ลูกปลาทุกคน กูโดดซ้ำพิษ
ลมก็เย็นดีดี
ผัดวิว อยู่บ้านฮ้อนๆ ออกมาทงแค่แน่แล้วเนาะ
แม่น
ผักกว่าเรียบเลย
เปรี้ยว
<laughs> สมตาหวานเลยบ่ ยำเลยแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะดีครับ สมดีครับ
<laughs> ใส่หน่อยเดียวหนึ่ง
บอกน่ากินได้ไหม ผักติ๋วไหม ต้มสม ผักกระโดนครับกระโดนโคก ดมจิมีกระโดนน้ำก็กระโดนโคกเลย
กระโดนโคกก็คือต้นมันอยู่เทิงโคกบ่แม่นอยู่ในน้ำ <laughs>
กระโดนน้ำอยู่น้ำ รสชาติที่ต่างกันอยู่ ผักติ๋วครับ กินอิ่มแล้วเหรอ ใบผักติ๋วครับ เดี๋ยวเพิ่มมาหนาอย่างนี้หลากินหมดเลย
หือ
<laughs> กินซา
บ่แม่นดอก น้องจะไปทางไหนวะ
เจ้าของ กินซาหน้าตักสุดๆข้าวเดียวเลยเหมือน
แล้วก็เผานำเนาะ
ขอบคุณ
หือ
พริก กินเป็นบ่ เผ็ดบ่
แต่นี่ก็เผ็ด
พริกหวานจ้ะ เบิ่งดิน้ำตาแตกเลยหวานครับ
พริกหวาน แล้วมันสิมีอีกอันหนึ่งที่ถูกกว่าไข่มดแดงก็คือ ไข่ผากมัน
ไข่ผัก
แม่น
ไข่ผักมดแดงเลยเหรอ
แม่น มันสิมีแม่เป้งแล้วก็ไข่ผากไข่น้อยน้อยมัน
อ๋อ ไข่ผักจะต้นน้อยๆขาวๆนะ
ที่มันบ่ทันได้เต็มเป็นไข่มดแดง ถุงละ20 30จั่งซี้ มันก็จะบ่เท่าไข่มดแดง
ก็ จะเป็นไข่เนี่ยก็ แซ่บสุดแล้ว
แม่น
เมนูยอดฮิต
แต่ว่าตอนนี้ก็สิอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว พอดีละหมดอิ่มพอดี
บักม่วง
สม
หลาย เมนูมื้อนี้ได้การ
จัดการแล้วเนาะ ครับ
คลิปหน้าเฮาสิเฮ็ดคลิปหยังดี
เอา
กินหยังดี
ก็อยากกินหยัง
ไก่สามสายพันธุ์บ่
โอ้
คือสิแซ่บดีเนาะ
บ้านเฮาไม่ขายบ่
แม่น
อ๋อ เอาเฮ็ดหยังกิน
เอาอบเอาทอด
อบก็ได้ทอดก็ได้
แม่น มันค่อยสิได้แซ่บๆกินกับข้าวเหนียวอีก
โอ้
แจ่ว ตาแดง
พอมั้ง
เข้ากัน
ได้อิ่มแล้ววะ
อิ่มแล้ว
อ๋อ โน่ เดี๋ยวข้ามก่อน
แซ่บ
ยังมันมองมันอยู่เลยยังจับอยู่เลย
ก็แม่นได้เซ็ต ถาด <coughs>
เดี๋ยวเก็บตก
เป็นจังไดแน่จ้าท่านผู้ชม กับข้าวกับปลาแซ่บบ่จ้าทางพูนทางพี่ก็แซ่บแซ่บจ้าจ้า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า
กดกระดาษฝากไม้พอกันอีกครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องของ joe channel นะครับกับมื้อนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้ส่ำนี้น้อยละเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณหลายๆครับ